คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและมีเนื้อหาตรงไปตรงมา ผู้ชมควรตั้งสติให้ดีและใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอานิ้วมือมึงใส่ลงไปเลยได้ไหม โอ้ย หวีไปเรื่อยๆรอยัง เข้าที่เข้าทางยัง อืม ยังไม่เคยคุยกับกูสักคนนั่งกันสี่ห้าคนในชิบหาย กูว่าแล้วมันคันๆอะไรสักที หวีกูนี่เอง กิน ใช้ได้เลย หาของวิเศษไอบี้มันเล่นดีกว่าเผื่อมันจะเป็นประโยชน์เหมือนไอบะหมี่ไม่ต้องต้มเองอะไรของมันอีกเหมาะสมเหมาะสมต้องเจอไอตัวดีสักที บิ๊ก มาเร็วทันใจทำอะไรอยู่
กินกาแฟพี่
โอ้โหกินกาแฟเฮียอะไรไม่มีอะไรเลยเนี่ย
หมดแล้วเมื่อกี้
ของประกอบฉากแล้ว
<laughs> ยกหมดเมื่อกี้ไงพี่ไม่เห็น
เออเรื่องของมึงวันเนี้ยกูอยากพึ่งพาของวิเศษมึงช่วยหาอะไรก็ได้ทำความสะอาดหวีกูให้ใหม่กริบได้ไหม
ไหนพี่ผมดูหน่อย
มันดำแล้วเนี่ย
เออพี่
คันหมดเลย
สมควรแล้ว
อืม
สมควรทิ้ง
ไม่เอาไม่มีตังค์
โอเคผมมีของพิเศษจะมานำเสนอจะล้างหวี
ครับ ครับ
ว่าง่ายๆจะล้างหวี
ล้างหวี
เดี๋ยวผมจัดให้พี่ไม่ต้องขัดไม่ต้องอะไรเลยแค่แช่แช่แล้วรอ
อ่า อ่า อืมสะอาดเลยนะโอ้ยกริบกริบเลย
บอกเลยโอ้โห เหมือนซื้อใหม่
โอ้โหสุดยอด
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
เออไม่ต้องรู้หรอกเอาเลยของมาเลย
ถือไว้พี่จำไว้ดีๆ
ครับ เออ
ปิ้ง
หืม อะไรครับเนี่ย
สิ่งที่จะทำความสะอาดหวีพี่ไง
บ้าโชว์หน่อยครับ
นี่สั่งตรงสั่งตรง
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ครับ
มันคือ เครื่องทำความสะอาดพลังน้ำมาพี่
ครับ
ไอของสิ่งนี้มันคืออะไร มันคือของที่จะทำความสะอาดสิ่งของเล็ก
ของที่ใช้ทำความสะอาดสิ่งของเล็กๆอืม
ๆใช่ สิ่งของเล็กๆอย่างเช่นพวกสร้อยอย่างเงี้ยนาฬิกาช้อน
อ่า
ส้อม
อ่า
อ่าอย่างเงี้ย
เราเราหวีกูได้ไหมเนี่ยหวีกูเนี่ยหวีกูเนี่ย
เป็น ได้ดิ
อ่าโอเค
โอ้โห ผมมาเพื่อสิ่งนี้
ครับ
มันทำงานไงคือ มันใช้ระบบอัลตราโซนิก
อืม
อ่าโดยการสั่นสะเทือนของน้ำ
อืมอย่างที่มันเขียนบอกใช่ไหม
อ่ามันจะเป็นสั่นสะเทือนน้ำ ใช่ครับมี
ultrasonic cleaner ชีชาโชชีชาชูชัว
พี่คนจีน
ใช่หน้ากูเยอรมันเมื่อไหร่สัตว์มึงดูดิเอาเร็วไม่หาก็ปล่อยผ่าน
เรามาดูของข้างในกันนะครับ
อืม
ปั๊บ
อื้อหือหน้าตาดี
เนี่ย
เหมือนที่ช่างกิโลเลย ดูดิ อ่า
นี่มันก็จะมีคู่มือ
ไม่ต้องดูว่าอ่านไม่ออกภาษาจีน
วางไว้ก่อนไว้ให้เขาดิคู่มือ
เอาเหรอ มีนะมีนะ มีคู่มือนะฮะถ้าอ่านออกก็ไม่ได้ว่ากัน
นี่ เครื่องเป็นอย่างนี้พี่
ไอคนสั่งก็เนาะเลือกประเทศได้แบบ ครับ
ข้างในก็จะมี แกะเลย
อือฮึ
นี่สายชาร์จ เครื่องคือคู่มือ
อ่า อ่าแสดงว่านี่คือ พกพาไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องเสียบ
ใช่อันนี้ต้องเสียบ
อ๋อ โอเค แค่นี้
ใช่
เออเว้ย
ง่ายๆ
ง่ายง่ายง่ายแล้วหวีกูละมึงจะทำความสะอาดยังไง
เดี๋ยวผมพาพี่ไปลองเลย
จัดไป
สั่นสะท้านด้วยแรงคลื่นขจัดคราบที่มีความถี่ สี่หมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ไปกับกล่อง ultrasonic cleaner นำเข้าจากจีน ตัวกล่องกระทัดรัดทำจากสแตนเลสนำไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ใช้งานง่าย เปิดปิดปุ่มเดียวรู้เรื่องทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมใน สาม นาที ดีเด่นขนาดนี้ต้องลองนี่ครับ
พร้อมยังพี่
ครับ
มาเรามาลองกัน
ลองเลย
ลองอะไรกันดี ใช้เครื่องนี้กันแหละ
อ่ะ
แล้วก็เสียบ
มึงทำอะไรเนี่ย
เสียบเสียบ
เออก็บอกแนะนำหน่อยดิมึงก็จิ้มซึบเข้าใจอยู่คนเดียวอ่า
เราก็เสียบ อ่าเสียบเข้ากับปลั๊กแล้วเอาปลั๊กเสียบกับ ถอดนี่ก่อน เสียบ
มึงใช้เป็นแน่ใช่ไหม
เป็น
อ่าอ่า
เสียบปั๊บ ใส่น้ำยังไม่มีไฟแล้ว
เสียบปลั๊กหรือเสียบปั๊บ
มันเสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
อ๋อมึงเมื่อกี้บอกเสียบปั๊บอันนี้กดเปิดยัง
ยัง
แล้วทำไมมีไฟแดงๆขึ้นคือสัญญาณนี่คือสัญญาณมันเหรอ
อันนี้คือไฟเข้า บอกบอกให้รู้ว่านี่ไฟเข้าแล้ว
อ๋อโอเค
ใส่น้ำน้ำก็จะมีนี่ระดับน้ำอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อืม
ใส่น้ำ อ่าถึงระดับแม็กแล้ว
อืม
ลืมนะครับน้ำฟ้าสีฟ้าเช่นเดิม
เหม็นอ่ะต่อเลยต่อเลยไม่มีอะไร
ใส่ของทำอะไรก่อน
ครับ ทำนั่นก่อนเหรอหวีกูสิ อยากรู้ไหมมันจะสะอาดขนาดไหน
ใส่เลย
ครับ
เนี่ยใส่แล้วปุ๊บ
ทำยังไงต่อ
กดแล้วแค่กดปุ่ม
กดปุ่มตอนนานแค่ไหนเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ย
สามนาทีพี่
สามนาทีเสร็จ
สามนาทีปุ๊บเครื่องตัดปั๊บ
เครื่องจะดับเองด้วย
ดับเองด้วย
ปะไม่นานเว้ย
เอาเลย
ครับ
สั่นดึ๊ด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 
ของที่มึงหามาชอบมีเสียงแนวๆนี้เนาะกูเห็นหลายชิ้นละ เอออ่านตุบตุบตับตับเนี่ย
นี่ดูทำ
สมองกูก็
เห็นในคลิปที่แล้ว
ความคิดกูก็ไม่ค่อยจะดีด้วยดิ ใช้ได้อยู่เฮ้ยออกมาว่ะ
ออก เฮ้ยได้อยู่นะ
ต้องกลับต้องอะไรไหมใส่ไว้อย่างเงี้ย
ใส่ไว้อย่างนี้แหละ
ดูอย่างเดียวเลย
Many, many minutes later.
มาพี่เสร็จแล้ว
ครับ
มาดูหวีพี่
ครับผม สะอาดแน่นะ
นั่นแน่
อืม โอ้ เดี๋ยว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 ก่อนอื่นเลยมันต้องดูหวีก่อนไอ้น้ำมัน เหมือนมีอะไรอยู่นะเนี่ยความสกปรกเนี่ยเอ้ยมันออกจริงว่ะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นี่กล้องเห็นไหมเฮ้ยเหมือนจะสะอาด
ผมต่อปลั๊ก
หืมแต่หวีกูนี่สิเดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อน โอ้โห เฮ้ยสะอาดขึ้นอยู่
เพราะว่าอีกสักรอบออกอยู่แน่
เฮ้ยใช้ได้ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะดีขึ้นกว่าเดิมอะเฮ้ยเฮ้ยมีแววมีแววมีแวว มึงลองอีกทีได้ไหม ใส่ใส่น้ำยงน้ำยาสลงสไลอะไรรวมก็ได้เผื่อมันจะดีขึ้นทั้งหมดนี้แหละที่กองบนโต๊ะตรงนี้แหละไปทำมาใหม่ไปเผื่อมันดีขึ้น
เอากับหวีพี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนน้ำ
อ่ะจัดไป
เดี๋ยวให้น้องพี่เปลี่ยนน้ำก่อน มาพี่ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปเรามาลองซ้อน
โอเค ชิ้นไหนดี
ข้ามเลยเหรอ
ข้ามเลยมึงไม่เล่นกับมึงแล้วถึงเวลา
ไม่เอา
ซ้อนช้อนเซิร์นเลย
นี่ช้อน
อ่า
เราจะลองช้อนกัน
ช้อนอะไรครับ
ช้อนกาแฟ
ครับผม
นี่มี
คราบเกลือกลังอืม
ก่อนจะใส่นี่ผมมีสไลด์ไว้ด้วย
ครับผม ครับผม
ใส่ได้ไหม
เออโอ้ยหงุดหงิดแล้วเนี่ย ทีนี้
ใส่แค่นี้พออ้าว
โอ้ เอาเอาเอาเลอะเลอะอีกอือเอานิ้วมือมึงใส่ลงไปเลยได้ไหม
ไม่เอา
เพื่อคนผู้ดูก็อยากรู้ไงกูยังอยากรู้เลย
อยากลองอ่ะ
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงคนเอามานี่
<laughs> ผมละ
เออ
ก็หาว่าไม่เร็ว
เออหาว่าไม่เลียว
อ้าว พี่ได้เสียบปลั๊กเลย
อ่า
คนคนหน่อยคนหน่อย
เออเอามือคน
คน
เปิดสวิตช์ก่อน ไม่ใช่กูกดให้ไม่ใช่ มันไม่ตายหรอกอัลตราโซนิกอะไรของมึงเนี่ย
เออมันนวดเหรอพี่
นวดเหรอ
เออมันนวด
คนดิ
คนละพี่โอ
มัน้เป็นยังไงวะ
เหมือนมันดูด ข้างล่างอ่ะ
เหรอ
ใช่ ใส่ช้อนเลย
น่าลองน่าลองกูคิดพี่เลนอยู่ อ่ะ อ่ะ รอสามนาที
รอสามดีครับ
เฮ้ยสั่นแรงว่ะอันนี้สั่นแรง
สั่น
Wait a minute.
นี่เสร็จแล้วครบสามนาทีเครื่องตัดไปปั๊บ
อืม ครับผม
ถอดปลั๊ก
อ่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่
มือแย่เมื่อกี้เสียบเสียบปลั๊กไม่ตายหรอก ultrasonic เลยของมึงอะไรมองหน้ากูทำไม
ให้เช็คเอง
มึงเอาขึ้นมาสิมือกูเคลอะ เออ
เชี่ยมเลื่อนๆพี่ เฮ้ย
อืม
ล้างๆหน่อยพี่ล้าง
เฮ้ยใช้ได้อยู่แววอยู่
เฮ้ย
แต่มันก็เหมือนมีคราบของน้ำในนี้อยู่อ่ะมันมันก็สะอาดนะแต่มันไม่ได้สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไม่ไม่เชื่อมึงเช็ดไปดิ ว่าคราบกาแฟอยู่ในนี้มันก็มาเปื้อนช้อนอีกทีหนึ่งนี่เช็ดสู้ยังดำอยู่เลยเห็นไหมเขาบอกให้ล้างพวกนี้ได้ด้วยเหรอ ในกล่องอ่ะมันมีไหมแนะนำใช่ไหมอันไหนล้างได้ไม่ล้างได้ ผลงานมึง ความภาคภูมิใจหมู่บ้านอีกแล้ว สุดท้ายมันก็ต้องไปล้างนี่เหมือนเดิมกูดูทรงแล้ว ครับ
ครับ
มาถึงบทสรุป การใช้งาน เครื่อง
เครื่องทำความสะอาดพลังน้ำครับผม
เป็นไงชื่อ สุดยอด
สุดยอด
คิดมาเยี่ยม
ว่าเลย
ราคา
สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทไทยครับผม
สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อจาก
ใช่ ออนไลน์ทั่วไป
อ่าเหมือนเดิมราคาสี่ร้อยเกือบห้าร้อยอยากจะบอกว่านะฮะ สินค้าชิ้นนี้มันมีแบรนด์ดังราคามันประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทการใช้งานเลยคล้ายๆกันเลยแต่ประสิทธิภาพอาจจะดีกว่าไอ้ตัวนี้เยอะสิ่งที่ผมชอบสำหรับเจ้าเครื่องนี้คือมันใช้งานได้สะดวกมากเสียบปลั๊กกดปุ่มเดียวเคลียร์ข้าวของเครื่องประดับต่างๆผู้หญิงผู้ชายอยากใส่อะไรที่ใส่ได้นะกันน้ำใส่ไปและข้อเสียมันคือเล็กอะไรที่ใส่ไม่ได้คือจบแล้วใส่สมมุติอยากล้างโทรศัพท์เท่ๆโทรศัพท์ซื้อมาแพงกันน้ำใส่ไม่ได้ อยากจะหาอะไรที่มัน เรียกอะไรนะบิ๊ก
ยังไงพี่
ที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอ่ะ ที่คือขี้เกียจล้างอ่ะใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าจริงๆมันเล็กมากเลยนะคือถ้าขอบเนี่ยเธอถ้าขนาดเท่าเท่าบล็อกนี้เลยอ่ะเราใส่ได้ทั้งอันบล็อกเนี้ยผมว่า work มากแต่มันใส่ได้แค่นี้เองคืบเดียว แล้วที่สำคัญคือแบรนด์ดังเขาพกพาง่ายเขามีสาย Type C เสียบชาร์จใช่ไหม
ได้ใช่ใช่พี่
แต่ตัวนี้คือต้องเสียบตูดนี่ ไปไหนไปด้วย ต้องพามันไปด้วยคืออยากจะเข้าป่งเข้าป่าเดินพักเพิกต่างจังหวัดใส่ไม่ได้ ต้องต้องมีไฟฟ้าต้องมีสายแต่ความเป็นจริงก็ไม่ไม่ค่อยไปพกพาอยู่แล้วนะคะแนนความน่าใช้กับการแก้ปัญหาในชีวิตนี่ผมให้หกเต็มสิบ ไม่แย่ ไม่ซื้ออ่ะ คือเพิ่มตังค์อีกหน่อยดีกว่าเออไม่ไม่ใช่ไม่ซื้อดิไม่ซื้อไอ้เจ้าตัวนี้รุ่นนี้ดีกว่าผมเพิ่มตังค์กันหน่อยเอาของแบรนด์ดังแต่ของแบรนด์ดังนี่ work แบบผมเนี่ยแว่นใส่เลยสาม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 นาทีใช่ไหม
ใช่ครับสามนาทีครับ
สามนาทีห้านาทีไปอาบน้ำออกมาเสร็จแว่นสะอาดกริบแต่เจ้าตัวนี้มันโห คุณภาพ หนัก ของมึงหามา จริงๆผิดที่กูเองแหละไปเรียกมึงจริงๆล้างของกูก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่าให้มึงมาช่วยเลยเลยชีวิต
เอาพี่ จะมีคลิปทำไง
มาลำบากขึ้นด้วยซ้ำคบมึงเนี่ยจริงๆน้องเนื้อคนอื่นตั้งแยะผิดที่กูเองแหละมาเรียกคบคนอย่างมึง
โอ้พี่
พลาดพลาดชีวิต ไม่น่าเลย ฝากเรียกไอ้ทรงไอ้แซกไอ้จงไอ้แจ็คเอ็มพวกนี้มาดีกว่านะมาเบื่อเบื่อบ้างแล้วพูดถึง น่ามีคนอื่นบ้าง
คนหนึ่งว่าอะไรเอาละครับผมเราก็ขอจบการรีวิวเครื่องทำความสะอาดพลังน้ำไปเพียงเท่านี้นะครับผม
เออ ครับ ครับ
หากใครต้องการให้เราเอาสิ่งของอย่างอื่นมารีวิว
อ่า
รบกวนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้ด้วยนะครับผม
อยากให้ลองอยากให้เทสอะไรส่งกันมาได้
ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
แจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ไม่เคยมีประโยชน์อะไรกับชีวิตกูเลย แย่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 